ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรว่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะพงศกรประเดิมสนามซ้อมกับทางด้านของชาร์เลอรัวหลังเดินทางเก็บตัวที่เบลเยียมโดยงานนี้พงศกรศรีรอดแข้งดาวรุ่งชาวไทยเริ่มต้นบทบาทใหม่ในเส้นทางลูกหนังของตนเองในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยหลังเดินทางถึงประเทศเบลเยียมและก็ลงฝึกซ้อมวันแรกกับสโมสรเชอราบรัวหลังจากที่ทีมดังของจูเปแรโปรลีกลีกสุดๆของทางด้านของฝั่งเบลเยียมโดยการเดินทางในครั้งนี้ไปเก็บตัวในครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของพงศกรนะฮะในการพัฒนาฝีเท้าในระดับยุโรปนะฮะโดยได้รับโอกาสในการ จากคณะของชาร์ลัวให้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนและก็ทีมสำรองเพื่อที่จะประเมินศักยภาพและก็เตรียมความพร้อมสู่ทางด้านของการเป็นผู้เล่นระดับสูงในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งวันแรกของการฝึกซ้อมพงศกรแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นและก็ความตั้งใจเต็มร้อยโดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีมงานสตาฟโค้ชและก็เพื่อนร่วมทีมแม้จะเป็นการเริ่มต้นในต่างแดนแต่ว่าเจ้าตัวเองนั้นดูมั่นใจและก็พร้อมจะปรับตัวเต็มที่ในครั้งนี้ ซึ่งการเก็บตัวครั้งนี้นอกจากจะเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะฟุตบอลแล้วยังเป็นประสบการณ์สำคัญในการเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลยุโรปซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวไม่ว่าจะในระดับที่เป็นสโมสรหรือว่าระดับทีมชาติในอนาคตอันใกล้นี้โดยแฟนบอลชาวไทยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพงศกรในเบลเยียมได้อย่างใกล้ชิดโดยมีการรายงานข่าวว่าเขาจะอยู่ร่วมฝึกซ้อมกับชาร์ลัวตลอดช่วงพรีซีซั่นและอยากจะได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมอุ่นเครื่องในเร็ววันนี้ก็เป็นได้แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ตัวแทนหนึ่งเดียวจากไทยคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนไทยเตรียมเฮเมื่อช่องการถ่ายทอดสดการท่าเรือปะทะกับเดวายูไนเต็ดทีมลีกรองของอินโดนีเซีย หลังจากที่การท่าเรือ FC ทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกอัดทีมแกร่งอินโดนีเซียเปอร์ซิบมันดุงคาบ้านไป 0-2 อย่างหมดรูปต่อหน้าแฟนบอลอินโดนีเซียเต็มความจุในสนามจากการทำประตูของสองแข้งทีมชาติไทยบดินทร์ผาราและก็พีรดลฉ่ำรัศมีผนึกกำลัง บวกกันคนละประตูในการแข่งขันฟุตบอลรายการเพียร่าเพอร์ซิเดนต์ 2025 ณ สนามศรีจารันฮารุปัชประเทศอินโดนีเซียการท่าเรือ FC ภายใต้การนำทัพของอเล็กซานเดร์ การามามีสิทธิ์ลุ้นถึงแชมป์หลังโชว์ฟอร์มกระแหล่งบุกโค่นเปอร์ซิบบันดุงทีมอันดับที่ 1 ของอินโดนีเซียอย่างราบคาบในครั้งนี้ล่าสุดแฟนบอลไทยได้เฮนะฮะเมื่อเพจทางการท่าเรือ FC ประกาศเตรียมถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้รับชมรายการนี้ 10 กรกฎาคมปะทะกับเดวายูไนเต็ดรองแชมป์อินโดนีเซียซึ่งการท่าเรือ FC ทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบเดวายูไนเต็ดทีมรองแชมป์อินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกวันที่ 10 กรกฎาคมเวลา 15:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางเพจการท่าเรือ FC ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยะโฮดารุนทักซิมยอมที่ไหนคว้าโจนาธานซิวาแบ็กซ้ายจากเกตาเฟ่เพิ่มเติมนะ เมื่องานนี้ทางด้านของยะโฮดารุนทักซิมทีมแชมป์ลีกมาเลเซีย 11 สมัยเปิดตัวโจนาธานอาซิวาแบ็กซ้าย ชาวอาร์เจนตินาจากสโมสรเกตาเฟ่ทีมในศึกลาลิกาสเปนร่วมทีมในฤดูกาล 2025 ซึ่งงานนี้แบ็กซ้ายในวัย 31 ปีส่วนสูง 178 เซนติเมตรเคยที่จะติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่เมื่อช่วงปลายปี 2014 ได้ลงเล่นไป 2 นัดส่วนผลงานกับทางด้านของฝั่งเกตาเฟ่ได้ลงเล่นกับทีมในฤดูกาล 2021 ในศึกลาลิก้า 9 นัดและก็โกปาเดเรอีก 2 นัด จากนั้นก็ถูกปล่อยยืมตัวไปทั้งกรานาดาอัลบราเซเต้ปาฟอฟ FC จากไซปรัสจนกระทั่งหมดสัญญากับเกตาเฟ่จบฤดูกาล 2024 ก็ย้ายมาที่ยะโฮแบบที่ไม่มีค่าตัวโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 33 ลงเล่นให้กับยะโฮนอกจากทีมที่กล่าวมาแล้วโจนาธานซิวายังเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังๆนะฮะอีกมากมายเช่นเอสตูเจนเต้ราสเพรตาจากอาร์เจนตินาสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาและก็ RS โรมาจากอิตาลีและก็เบรกาเนสจากทางด้านของสเปนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร อะไรยังไงงานนี้นับเวลาถอยหลังเมื่อสตาร์สายฟ้าอาจจะลาลีกไทยกันแบบรายบุคคลก็เป็นได้เมื่อถ้าพูดถึงแข้งต่างชาติที่แฟนบอลบุรีรัมย์รักมากในรอบ 2 ปีนี้หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของบรูคัสคิมปิม แข้งแซมบ้าสุดพริ้วที่เวลาได้บอลเหมือนกำลังเต้นรำอยู่ในสนามทำทุกอย่างได้หมดจะลากจะยิงจะจ่ายหรือจะเล่นเซตเกมจากกลางสนามเรียกว่าครบเครื่องจริงๆและวันนี้ก็ดูเหมือนว่าเส้นทางของเขากับฝั่งบุรีรัมย์กำลังจะมาถึงตอนจบในไม่ช้าสัญญาของคริมปิมเหลืออีกไม่ถึง 6 เดือนทำให้ตอนนี้เขาสามารถจะหาทีมใหม่ได้แบบที่ไม่ต้องมีค่าตัวเพราะเข้าข่ายกฎบอสแมนพอดิบพอดีโดยล่าสุด ดาวนะฮะสื่อในบราซิลก็ได้ออกมารายงานข่าวบอกว่าเบรโมครับทีมในลีกรองของบราซิลกำลังเดินหน้าทาบทามเขาอย่างจริงจังพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยระดับมหาศาลเพื่อจะให้คริมปิมยอมกลับไปเล่นที่บ้านเกิดในวัย 31 ปีต้องบอกเลยนะว่าเบรโมครับเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะฮะเพราะว่าแม้ว่าค่าตัวอาจจะไม่แพงหรือว่าถ้าบุรีรัมย์ยกเลิกสัญญากันก็ไม่ต้องจ่ายเลยด้วยซ้ำไปแต่พวกเขาก็ยอมทุ่มค่าเหนื่อยสูงๆให้คริมปิมแบบที่เขาปฏิเสธยากเพื่อดึงตัวมาช่วยทีมในภารกิจในการเลื่อนชั้นขึ้นลีกสูงสุดของบราซิลในช่วงปีหน้า เรียกได้ว่าเป็นดีลที่ทั้งเงินดีและได้กลับบ้านเกิดในเวลาเดียวกันในครั้งนี้ โดยแฟนบอลบุรีรัมย์หลายคนคงเสียดายเพราะว่าผลงานของคริมปิมตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าโหดมากเลยครับลงเล่นไปทั้งสิ้น 65 นัดนะฮะยิงไปทั้งสิ้น 18 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 2 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย และก็ช้อปปี้คัพอีก 1 สมัย แถมยังคว้าดาวซัลโวช้อปปี้คัพซีซั่นล่าสุดด้วยผลงาน 6 ประตู เรียกว่าเป็นคนสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้จริงๆ เวลาที่คริมปิมลงสนามเกมรุกของฝั่งบุรีรัมย์จะดูดีมีชีวิตชีวาในครั้งนี้ขึ้นมาทันที ไม่ว่าจะเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกปีกซ้ายปีกขวาวิงแบ็กหรือแม้แต่กองหน้าต่ำเขาก็ทำได้หมด สไตล์การเล่นที่พริ้วไหวมีคลาสมีจังหวะ killer pass แบบเฉียบขาดฟรีคิกก็เป็นทีเด็ดเรียกว่าเป็นนักเตะที่โค้ชใช้ยังไงก็คุ้มแฟนบอลเองก็รักเพราะนอกสนามเนี่ยเขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มและเป็นกันเองเป็นอย่างมาก แต่ว่าฟุตบอลก็แบบนี้นั่นแหละครับเก่าไปใหม่มาตอนนี้บุรีรัมย์เองก็เตรียมแผนเอาไว้แล้วหลังมีข่าวว่าจะดึงโรเบิร์ตซูพี่ชายของปีเตอร์ซูเข้ามาเสริมเกมรุกแทนในครั้งนี้ โดยเพราะว่าสโมสรเองนั้นก็มองในระยะยาวนะฮะบอกว่าทางด้านของฝั่งคริมปิมเนี่ยอายุย่างเข้า 31 ปีแล้วแถมค่าเหนื่อยระดับ 2 ล้าน บาทต่อเดือนกับสัญญาที่เจ้าตัวนั้นอยากได้อย่างน้อย 2 ปีมันเป็นดีลที่เรียกว่าหนักพอสมควรเลยก็ว่าได้และไม่มีใครจะจ่ายค่าเหนื่อยต่างชาติเกินแต่หลักล้าน1คนต่อทีมอยู่แล้ว โดยหากมองในมุมมองคริมปิมเองก็ย้ายกลับไปเล่นบราซิลก็ดูจะตอบโจทย์ที่มีชีวิตชีวามากได้ทั้งกลับไปอยู่กับครอบครัวได้สัญญาระยะยาวในช่วงวัย 31 ปีถ้าโมครับยอมทุ่มค่าเหนื่อยเท่ากับที่บุรีรัมย์เคยให้หรือว่าใกล้เคียงก็น่าจะทำให้เขาตัดสินใจได้ไม่ยากนะแม้ต้องยอมรับว่าในบราซิลคริมปิมอาจจะไม่ได้เกรด A บวกแบบในไทยลีกเพราะว่านักเตะแบบเขาหาได้ทั่วไปในบ้านเกิดในครั้งนี้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนแฟนๆบุรีรัมย์เองก็พร้อมสนับสนุนเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็สร้างความสุขนี้ให้กับทีมมากมายโดยเฉพาะลูกฟรีคิกสุดสวยใส่กงอันฮานอยที่หลายคนยังจำได้ติดตาและแน่นอนว่าแฟนบอลทัพปราสาทสายฟ้าจะคอยติดตามเขาต่อไปในครั้งนี้ส่วนเส้นทางของบรูคัสคิมปิมหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะกลับบ้านเกิดหรือไม่หรือจะเปลี่ยนใจต่อสัญญาหรืออาจจะมีทีมจากทางด้านของเจลีกหรือว่าเอเชียตะวันออกยื่นข้อเสนอมาอีกไหมต้องติดตามกันแบบยาวๆนะครับแต่สิ่งอื่นใดเนี่ยคงจะไม่เปลี่ยนก็คือเขายังเป็นที่รักของแฟนบุรีรัมย์ตลอดไปในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ